สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Epic Battle Fantasy 5 นะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ หลังจากที่เราเหนื่อยกับการสู้รบมา เราต้องไปหาแช่บันไดต่อ บ้านอะไรวะ อ้าว นี่ ซีดี โอ้ ผมได้ ซีดี ครบแล้ว
Howdy.
โอเค นี่อะไรมาเนี่ย โอ้โห หา ซีดี มาเนิ่นนาน ในที่สุดข้าพเจ้าก็เจอ ไอ้นี่มันหันหน้าได้วะ
Howdy.
อะไรวะ เกงในอีกแล้ว อะไรตัว ลิซ่า โอเค ได้ซีดีแล้วว่ะ ซีดีนี้ต้องไป quest ไหนวะ Iron Forest ดู map เลย อ๋อ ในบ้านเนี้ย เดี๋ยวเราไปเอาซีดีนะครับ ชูบชุบวาร์ปวาร์ปขี้เกียจเดินปุ๊บเอ่อ น่าจะไอตัวนี้แบบวะ ไอตัวนี้แบบวะ โอ้ ผิดอัน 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 อันล่าง อันเนี้ย แล้วขอดูแผนที่หน่อย อ้าว เหี้ยอะไรมาตั้งไกล อันนี้ ชุบชึบ ไอเหมียว ในนี้อ่าเจอแล้ว ซีดีค่าหาให้ครบแล้ว มาแล้ว
Hey.
เฮ้ยโอ้โห skill ลำโพงคืออะไรวะ เพิ่ม damage
Hey.
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เรากลับไปบ้านเดิมไป เดินตรงอย่างเดียว ชึบ นี่ขายอะไรนะลืมแล้วเข้าไปดูหน่อยดิ ห้องสมุดไม่ข้างบนอะไรวะ เฮ้ย ตึกพิศวง นี่แบบไหนเนี่ย นี่คือไหน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจัดการนี่ดีกว่า เดี๋ยวขอไปทำภารกิจต้นไม้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการในตัวนี้ก่อน เลือดมันเยอะได้ข่าวว่าเลือดเยอะเหรอ อ่า เลือดเก้าล้านนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นบั๊ก มันจะมาเก่งเท่าบอสได้ไงวะ อ่า ไอเดี๋ยว เอช พี หมดว่ะ เอช พี ไม่ลองแพ้อะไรวะ แพ้ดิน แพ้ไฟดิ อืม ไฟสิลูก เดี๋ยวทำให้มันบาดเจ็บนะ จับ ลองจับ ชึบ อืม โอเค มันน่าจะเป็นบั๊กนะ บั๊กไอ้เลือดเยอะอะแน่นอนเลยวะ จับหนึ่งเดียว อ่า ฮ่า วันหัว อีกเดียว ครับ โอเคมันน่าจะเป็นบั๊กครับ เพราะว่าได้ เอ็ก พี นิดเดียวด้วยอ่ะ ไม่เป็นบั๊กว่ะ ไหนๆก็บั๊กก็ฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน เอามาไฟลงเหมือนเดิม อ่า เลือดไม่ลดเลย อ่าอันนี้ก็จับ โอเคเกือบไม่ได้ว่ะ มันเป็นบั๊กจริงๆว่ะโดยตีเราก็เบาด้วยอ่ะ เป็นบั๊ก โอเค โอเค ไอตัวนี้อันนะ โอ้โห เลือดบ้าอะไรเก้าล้านวะ อืมติดไฟหมด ร้อนไหมเพื่อน อืมร้อนไหมเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยจับให้อ่าจะได้ไม่เจ็บตัว ดูดิตีก็เบา โอ้โห โอ้โห ไฟเผาไหม้เกือบตาย โอเค ไม่เน้นต่อสู้เน้นจับนะ มันเหลืออะไรวะ
Ciao.
มันต้องมาปลูกผักเหรอ อันนี้มันคืออะไรวะ เนี่ยตอนผมไม่รู้ว่าผมไปได้ skill อ่ะไอ้นี่มาจากไหนนะ พอดีไปเดินเล่น map เล่นๆนะกลับมาปุ๊บมันสามารถเดินบนใบบัวได้อ่ะ อ่ามันต้องเดินบนใบบัวเท่านั้น ก็เลยไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนวะ เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงนะ นี่มันเป็นไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยนี่มันลงไปข้างล่างเปล่าเนี่ย อ๋อมาตรงนี้ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนี่วะนี่ดีกว่าน่ากลัวมาก ไอ้พิกเซลเนี่ยไม่อยากไปสู้กับมันเลยโคตรโหดอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่อ ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะมันหมดแล้วมั้ง หมดแผนที่ ขึ้นต้นไม้ ไปต่อเรื่อยๆ ไปด้านฟ้าอีก ลงไปข้างล่างมีอะไรมาวะชึบ เนี่ยตอนนี้ผมเก็บพวกนี้ได้หมดแล้วนะ ผมเดินบนใบบัวได้แล้วโอเคสู้เลยนะ ที่ตอนผมไม่ได้อัดคลิปมาผมไปเดินเล่นแผนที่ที่แบบยังไม่เคย ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บของอะไรพวกนี้เลยกลับไปเก็บ มันก็เลยได้มาไม่รู้ยังไงอะได้มาแบบไม่รู้เรื่องอะครับ เอาไฟลงเลยเผามัน อืม มันจะทอนนะ แป้งน้ำแข็ง แป้งน้ำแข็งกับอะไรวะ ความมืด แป้งความมืดเหรอ น้ำกับไฟฟ้าในแรงกันวะสอง เท่ากัน อ่ะน้ำไป อืมอืมอืมเรียบร้อย ยังไม่หมด โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องเจอ อ้าวมีฮิวด้วย แพ้อะไรวะแพ้ไฟ อ๋อตายก่อนเลย เผื่อลูกกระจอกตายเออ อ่าไงมาเผื่อลูกกระจอกตายให้แพ้อะไรวะ เหมือนเดิมเอาตัวนี้ก่อน อ๋อทำไมตัวนี้มันได้ skill งี้วะ ความมืดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแล้วครับ มา อืมเน้นเน้น โอ้กระจกแตก เดี๋ยว เอาหมามาช่วยกันนะ เรียกหมามาช่วยกัน อืมห้ามมาใช้ skill กับข้านะ บอกว่าห้ามมาใช้ skill กับข้านะ เออ อืม โอ้โห จะตายแล้ววะ โนเล็กไอโนเล็กกัน โนเล็กทำไมมัน auto โจมตีวะ ฮะ อ่า อ้าวเรียบร้อยสิครับ แล้วตัวเดียวความมืดปกคลุมเจ้าแล้ว อืม เรียบร้อย โอ้โดนความมืดปกคลุม โอเค ต่อ โอ้เดินมาทะลุฝั่งนี้ได้แล้วว่ะ โอเค จัดการตอนนี้ ไฟฟ้า ไฟ ไฟเหรอ เจ้าคนเดียวไปก่อนเลยอืม ไฟ อืม โมเล้งไม่มีไฟอ่ะ เหี่ยวเพื่อนกันแล้วกัน ให้ เออเออเออ เออ เริ่มเด็บอ่ะ เดี๋ยวมันต้องเจอ พี่กู พี่ช่วยหน่อย อันนี้แพ้อะไรวะไฟฟ้าแพ้ดิน ไฟฟ้า ไฟฟ้าช็อตมันดีกว่า มาไฟฟ้าเหรอ สองตัวไปเลยเออเออ อ๋อแต่คู่ โอ้พวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ มีอะไรให้เล่นอีกวะเดี๋ยวหาก่อน อ่า ตัวนี้ไม่ทำอะไรวะ ตัวนี้ ตัวนี้ ในตัวนี้ไหนมันทำอะไรได้วะ ไฟฟ้า ไฟฟ้าลงได้วะ ลงดิ อืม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 โอ้โหตายเลยเหรอวะ โอ้โห โอ้โหลูกพี่กูยังโหดอ่ะ เอ้ว่าจะดูอันนี้ทำอะไรทำอะไรวะ ครั้งเดียวเหรอ มีอะไรให้เล่นอีกวะ ชื่อ ชื่อเอ้ยฮิวเอานี่ดิ auto heal เหรอ โอ้โหห้ารอบไปเหรอวะ นี่มันก็โดนไฟฟ้าลงเลย ไม่เอาหินนี้ป่ะ โอ้หินนี่เรียกว่าไฟฟ้าเลยว่ะ อืมอืม อืม ยอมแพ้ <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว เขายอมแพ้แล้วเพื่อน เอาไปเอกมาเลยเหรอวะ ส่งไปเอกมา เพื่อนหนึ่งมา กลับมาแล้ว ไหนว่ายอมแพ้วะ โอ้โหเจอดินไปมันก็จะเหลืออะไรวะ อืม โอเค โอ้เดินชมจันทร์สบายเลยวะ โอเค เลยต่อนะเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน อ่าฝั่งนี้เหลือตรงไหนวะ ข้างบนนี่มีอะไรมาเนี่ย เอาหมดแล้วนี่วะ โอ้น่ากลัวชิบหายเสียงมึงแหละ เดินชมจันทร์นะถ้าเดินบนใบบัววิชาเดินบนใบบัว โอ้ยพวกนี้ แพ้น้ำแข็งเหรอ ถ้าธรรมดาลงด้วยเนี่ย อืมพลัง เหล็กเสียบ ทุกอาวุธทุกอาวุธลงหมดแล้ว ไม่ตายว่ะ แพ้ไฟแพ้น้ำแข็งน้ำแข็งเยอะ หนาวนะเพื่อน โอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จติครับ แพ้อะไรอีกเนี่ย น้ำแข็งเนี่ย มันแพ้แล้วอ่ะเพื่อน น้ำไฟ ความมืด เอาวิญญาณไป อืมอืม โนเล็กพี่ยังโหดนะครับ เฮ้ย แจมา ชมจันทร์ไปไหนต่อดี ไปต่อเลย อยู่ไหนวะโอ้เจอปลาหมึกแล้ว เรามันได้กินปลาหมึกย่างอีกแล้วอ่ะ ไอ้พวกนี้แพ้ไฟ แอนนาก็มีไฟไหมวะ ต้องเอาไปเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย แอนนามา เอาทำไมได้ตัวนี้มาวะโอเค อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไฟลงก็ได้ปะ อืม ไอ้นี่ไม่ตายเหรอ ยอมแพ้แล้วนี่วะ ตีมันธรรมดาวะ เฮ้ยมีฮิตบ้าเปล่า เฮ้ยตีธรรมดามีดได้ไงวะ skill สุ่มเหรอ โนเลส โนเลส buff ให้เพื่อนดีกว่า buff buff ชึบ นี่ buff ในจิต อืมโอ้โหนี่ buff แล้วเหรอวะโอ้โห ไหน ไอ้ปลาหมึกมันแพ้อะไรวะ ไฟฟ้าวิญญาณน้ำแข็งโอ้โหแพ้แต่ละอันมึงอ่ะ น่าตายมากอ่ะ อุ้ยมิด ไฟฟ้าวิญญาณเหรอ โอ้โหไฟฟ้าก็มาว่ะ แพ้ไฟฟ้าเหรอ มา มึงมากูยิงมาจากนอกโลกมึงเห็นไหมเนี่ย กูยิงไฟฟ้ามาจากนอกโลกอ่ะเพื่อน เออ โอ้โห โอ้โห เรื่องไอเทมสุดยอดจริงๆ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ กูจะตีโดนไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนมาช่วยบัฟก่อน มีบัฟไหมวะ เอ่อ ไปพวกนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ให้โนเล็กให้จิ้มก่อนดิอ่า มันยังไม่โดนเลยเหรอ อือหือ ไอ้นี่มีไฟฟ้าไหมวะ รีบัฟมันก่อน เฮ้ย โอ้ยว่าล้างสถานะกู เออ เกือบสามหมื่น ไอ้ตัวนี้มึงอยู่รอดมาได้ไงวะลูกพี่มึงตายหมดแล้วเนี่ย ฮะ ลูกพี่มึงไปแล้วมึงยังอยู่อีกเหรอ เอาไข่ดาว เอามาทำไมไข่ดาวเนี่ย ไปไหนต่อมา มาด่านนี้วะ ด่านนี้เหรอ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ